เย็นแล้วฝนตกปลายเล่นแล้ว ลองกินกล้วยกล้วยยังไม่มาสักทีเลย
โอ้โหขับลาบเฮ้ย
ดู สวัสดีครับ
ธรรมดาเตธรรมดา
วันนี้ก็พบกับช่องพลายวายุนะครับตอนนี้ลองหากล้วยใหญ่เลยนะครับ นี่ฝนตกปลาย
ใช่ไหม
บ้านความฝันก็ยังขึ้นหลังคาอยู่
ว่า
ยังขาดงบประมาณ อยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ กลิ้งรอกล้วยปกติได้กินกล้วยแล้ววันนี้กล้วยยังล้างอยู่ครับ
เตี้ย ก็ บ้านไหนที่แยกคือที่แยกเป็นตะเบื้อนก็แบบที่แยกเตตา
เคยได้กินทุกวัน ก็ ทุกเช้าทุกเย็น วันนี้เพิ่งล้างอยู่ยังมาไม่ทันใจ
มีสมุนม่วง
กินหญ้าก็สงสัยไม่กินต้องรอ กล้วยก่อนครับนู่นลองอีกแล้ว เพิ่งเห็นวายุลองนะครับลองกินกล้วยเหมือนเด็กแล้วเนี่ย
ก็เป็นสะบัดนะสะบัดแล้วก็
เย็นแล้วฝนตกปลายเล่นแล้ว ลองกินกล้วยกล้วยยังไม่มาสักทีเลย
โอ้โหขับลาบเฮ้ย
ดู
โควิดครับ
ต้นไผ่
ทำได้แค่ไหน
ต้นไผ่ใหญ่
กล้วยอยู่ไหนกล้วย
ตามไม่ได้
กอดแม่ใหญ่เลยดูครับกอดหลังลูกหลังแม่
ต้นมันเกิด
ยังไม่มาเล่นดิน
ก็เป็นกำลังดื้อเนาะ เป็นอะไรกำลังดื้อ2-3 ปี กำลังส้น
ยังมึนเลย
ก็
ต้องหอดข้าวเนาะ
ก็มาหอดแต่ว่าหอดข้าวมัน
ดูไปก่อนนะครับดูบ้านวายุก็ยังสร้างไม่เสร็จเลย
ข้างใน
เพิ่งขึ้นโครงครับตอนนี้ก็ยังขาดงบอยู่ ยังขาดงบอยู่มาก
อะไรครับ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่จะคุยตอนนี้
ขึ้นโครงขึ้นอะไรแล้วยังขาดงบอยู่มากก็ค่อยเป็นค่อยไปครับถ้า คงใกล้จะถึงความฝันครับฝันไปเรื่อยๆ
เอาไอ้คนเนาะ
เล่นแล้วครับเล่นแล้ว
ก็ยากอย่างนี้
เล่นแล้ว
และยุ่ง
แม่เวียนที่ โอ้ย
จะขึ้นบนแม่
เก่งเลย
เลยลูกพี่ตุ้ย
ไปเกิดว่าจะเท่ ผม
ปกติ ถ้าอากาศเย็นมีฝนตกปลายๆอย่างนี้เขาจะนอนเล่นนะครับ
มันจอกมันมาเลย
คนบอลเนาะเด้งคนบอล
เนี่ยกูสบายเกี่ยวกับบาวัวเขาเนาะเกี่ยวกับชีเขาแล้ว ที่รถเราจะมีเจ๋งวัว มารุกใน ซ้ำเนี่ยเป็นเพลงที่นี่เลยที่อาบโต๊ะเลยเป็นช่วยมันงานกันเลย
เจ็บกันได้
มันเคยติดเพื่อนใจหัก
เฮ้ยอะไรตัวนี้
ที่มันเคย
ที่นู่นที่เยอะนะ
เล่นแล้ว
จำมังเสียว่า
เดี๋ยวเขาก็นอนเล่น
ที่ซาเลียตุ๊กทากินเพราะเราจับเสีย เก็บคนกันนะ
ปากคายไงพวก
เรื่องยา
เป็นมาเถอะ
ผมเคยนั่งเขาดอกไปมาไปมางานทุกคนไปนั่งของงานบวช
อายุเริ่มนอนใต้ท้องแม่เล่นแล้วครับ
ไปมาไปมามันของที่เป็นน้ำของมือคือน้ำของไปกันไหน ไปสอบไปแล้วไปว่าดอก
เป็นโควิดเลย
แต่ถ้าฝนตกแรงๆแม่เขาก็จะนอนอยู่ใต้ท้องแม่เขาเพื่อบังฝนนะครับ
เอ๊ะไปมัวดอก ตอนเช้าก็ยางไปเอาเองนะตอนแรกตอนแรกมันมาเว้นมันไปงานแรกไป
ถ้ามีการฝนตกหนัก
ต่อไปไปงาน คุณมือก็ไปนั่งเฝ้าดอก
เพราะว่ายามช้างเขาเป็นอย่างนั้นแหละครับเขาจะปกป้องลูกเขาโดยใต้ท้อง
เราไม่รู้เอง
เดี๋ยวย่นวิจัก
ทางกัปตันโมเดลรู้ได้ไหม ข้างข้างเนี่ย
กะโหที่โนรถได้
เออเอาโหคิ้วรถได้เลย
โอ้ยเจอกัน
ไร
ครับ
ครับ แต่นักวิชาชาติเป็นไรไอ้คือแต่ก็ กระดออาวุธ
นึกว่าแม่ได้กินกล้วยแย่งอาหารจากปากกล้วยก็มาถึงแล้วจ้าพลายวายุหวัดดีก่อนเร็ว
ตัน
เอาหวัดดีก่อนเร็ว
ตามเราไอ้หมดเถอะ
หวัดดี หวัดดีก่อนโอ้สวยมากหวัดดีกินเลยโจลบิดกันเลย เอาหวัดดีเร็ว
สวัสดีก่อน
โอ้เจ็บเพลงเลยอ่ะรู้
หวัดดีครับ
เอาสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
สวย
เอาสวยๆสวัสดีก่อนสวยๆ
สวย เออสวย
โอ้
โค้งแรงๆหน่อยสิ
เอาสวัสดีสวยๆก่อน
โค้งสวยๆหน่อย เดี๋ยวคุณแม่มาให้กินกล้วยนะ
แต่ว่ากัปตันมันหักกันแน่สวัสดี
เอาสวัสดีสวยๆก่อน
สวัสดีตามมาสตางแม่กัปตัน
เอาสวัสดีสวยๆก่อน
ตามแน่
เอาสวัสดีสวยๆก่อ
มีเรียกว่า
น
ให้แม่บ้าง
เอาสวัสดีสวยๆก่อน
เบิดแล้วว่าเด้อ
เมื่อแล้ว เมื่อติ้ง เอาสวัสดีสวยๆก่อนสวัสดีสวยๆก่อน
เออ
เอาสวัสดีสวยๆก่อน
งา โง่
จะดงความทุกยง
เอาไปเต้นยาบัวบาน
เอาสวยๆก่อนสวัสดีสวยๆก่อนสวัสดีสวยๆก่อนสวัสดีสวยๆก่อน
บัวบานอะไร เป๊ป
เออ
ยูทูบ
เอาไปให้ใกล้
เอาสวัสดีสวยๆก่อนค่ะ
เพราะอันนี้
ไม่ต้องบอกเลยตอนนี้
สวัสดีสวยๆก่อนครับ
ไม่ต้องบอกเลย
กระแสน่าจะอะไรเลย
เอาสวัสดีสวยๆก่อนครับเอาสวัสดีสวยๆก่อน
โอ้ยอันนั้นดังแน่นอน
สวัสดีสวยๆก่อนครับ โอ้แม่น้อง
ให้ตัว
สวัสดีสวยๆก่อน โอ้
หมดนะหมด หมด
ยาวยาวนะ
ให้แม่บ้างแบ่งแม่บ้าง
เสียง
เอา สวัสดีสวยๆก่อนสวัสดีสวยๆก่อนครับ สวัสดีสวยๆก่อนครับ
ถ้าอยู่สมองมันซีแนว
เมียสลิง
สวัสดีสวยๆก่อนครับเร็วๆสวัสดีสวยๆก่อนครับ
ไปสละ
เอาสวัสดีสวยๆก่อนครับ
อ๋อ
เอาสวัสดีสวยๆก่อน
อ่อนช้อยหน่อย อ่อนช้อยหน่อยเร็ว หมดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้ากินอีก
เจอหมดเลย นี่ได้
ขอเสียงหน่อย
มาเชียงเลยนะ
เวลาหาวิธี เรามาได้ไกล เฮ้ย ไอ้นุ่มแสดงไปเห็นทางพูด
วันนี้ก็โครงก็กำลังจะขึ้น เรียบร้อยครับแต่บ้านของวายุก็จะสำเร็จ ตามฝันของ วายุครับ วันนี้ก็ปล่อยให้วายุเขาเล่นตามสบายก่อน เขาได้กินกล้วยแล้วนิสัยเขาจะดีครับจะเล่นอย่างนี้แหละครับ นอนเล่น ใต้ท้องแม่แล้วเล่นแล้ว นี่ชีวิตของพลายวายุนะครับ อยู่บ้านก็ มีความสุขอยู่กับแม่แต่น้าเขามาอยู่เพราะว่ากำลังก่อสร้างบ้าน คิดถึงน้า ปกติแล้วช้างจะนอนเล่นเวลาฝนตกโปรยปลายเล็กๆอย่างนี้ครับชอบเล่นชอบนอนตะกายเล่นตามธรรมชาติของเขานะครับ ตามธรรมชาติของช้างน้อยๆ อยากเรียนรู้ เรียนเล่นเรียนรู้ครับ แต่ถ้าฝนตกแรงมีฝนตกมาเนี่ยแม่เขาจะให้เขาอยู่ใต้ท้องแม่นะ เวลาฝนตกหนักๆแม่เขาจะเป็นกำบังฝนให้ แต่ถ้าฝนตกขนาดนี้โปรยๆลินๆเล็กๆน้อยๆขนาดนี้ เป็นการสนุกการล่าเริงของช้างน้อย ที่จะนอนเล่นเกลียก โคลนเกลียกอะไรเล่น ในกิจกรรมของช้าง ชอบแบบนี้อากาศเย็นๆส่วนร้อนไม่ชอบนะครับ เห็นไหมเมื่อเขาได้กินกล้วยแล้วทุกวันทุกวันเขาจะได้กินกล้วยเขาจะรู้เลยว่ากล้วยหมด ก็ไม่ดิ้นไม่อะไรแล้วจะอยู่กับแม่ เล่นแล้ว วันนี้ก็ค่ำมืดหนักแล้ว วันนี้ พลายวายุก็เริ่มจะมีบ้านใหม่ แล้ว แต่ยังขาดทุนทรัพย์อยู่มาก ก็ค่อยทำค่อยเป็นค่อยไป เกือบจะถึงฝั่งแล้วครับ วันนี้ ดูนี่ครับ นี่แหละครับเวลาฝนตกพลายวายุก็จะนอนอย่างนี้แหละครับแล้วก็ใต้ถุนแม่เขาท้องแม่เขาอยู่อย่างนี้แม่เขาก็จะกันลมให้ แต่เขารู้อีกด้วยนะถ้าไม่แรงแม่ไม่เป็นลมกำบังให้หรอก วันนี้ก็ค่ำมืดหนักแล้วครับ ปล่อยให้วายุเขาเล่นตามสบาย วันนี้ก็มีแค่นี้ถ้ารักวายุก็จะลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ อ้าวกล้วยก็มาถึงแล้วจ้าพลายวายุหวัดดีก่อนเร็ว เอาหวัดดีก่อนเร็ว หวัดดี หวัดดีก่อนโอ้สวย